สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ จ๊ะเอ๋นะตอนดึกๆ พ้อกันทั้งมื้อทั้งวันทั้งทุกชั่วโมง 2 ชั่วโมงพี่น้องค่ะ <laughs> คนขยันพี่น้อง คนขยัน ขยันทำคลิปมาค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ อ้างก่อน อ้างก่อน ก่อนจะกิน อันนี้คือคั่วจิหล่อเด้อพี่น้อง อันนี้มนซื้อ 200 บาทเด้อพี่น้องค่ะ มนซื้อมาใส่ขี้ มันก็คั่วเอง ทอดจนกรอบเด้อ แซ่บ 200 บาท ได้อยู่ 110 โต กับตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นพี่น้องค่ะ อันนี้ก็แหนมเซเว่นเฮานี่แหละพี่น้อง แซ่บ มาค่ะ มากินข้าวรอบดึกนำกัน บ่แม่น 3 ทุ่มแล้วบ่นี่ แมงจีโปมก็แพงอยู่พี่น้องค่ะ จิหล่อ บ้านมันเอิ้นจิหล่อ อันนี้ตำบักหุ่งเด้อนี่เด้อครับ ใส่ข้าวปุ้นนำ ก่อนสิใส่ข้าวปุ้นนำอ่ะ ตอนแรกน่ะตำแต่บักหุ่ง ซิมไปซิมมา หุ่งคือมาเค็มแท้ ก็เลยเอาเส้นมาใส่มัน บาดนี้นะ เป็นอย่างยามมันหลายนี่ล้นตลาดเลยพี่น้อง คือตลาดพรเพชรด้วยเนี่ย แซ่บ มื้ออื่นก็เฮ็ดแนวแซ่บมากินอีกเด้อ มื้ออื่นเด้อ อาหารบ้านๆ พี่น้อง ตลาดพรเพชรไปหลายมื้อ พากันไปมื้อละ บ่มีหยัง มันมีแต่หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไร่เต็มตลาดอยู่ หน่อไม้ไร่หลายก็หลายแท้ๆ พี่น้อง หากบ่ซื้อดอก หาก็ได้กินพี่น้องค่ะ หลายโพด ถ้ามีหมู่พาเข้าป่าน่ะ เราบ่กล้าเข้า ย้านผี ขนาดหาอยู่ในดอนนั่น ตาปูนี่ก็ยังย้านผีพี่น้องค่ะ มันไปผู้เดียวมันเย็นดากตัว วันเราก็ยากเฮ็ดงานเรา มื้อใดเราว่างเราจั่งได้มาหา แซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้น้องอ้วนก็บ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้อง บ่ค่อยสบาย ปวดหัวเล็กน้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป ลงแต่ช่องลูกสาวเพิ่น โทรหาเพิ่นซุมื้ออยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงอยู่ อยากจะไปหาพุ้นอะ เหลือกันอยู่แค่นี้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ฮักกันก็จักสิฮักไผ แต่รู้ตนแต่ละครอบครัวค่ะนะ มนต์กับอาภัพ มีแต่มนต์ ไอ้เพชร มานาน้อย บ่มีไผเลย เหงาเลยพี่น้อง แต่ละมื้อก็เลยบ่แม่นบ่เหงาได้ ไปไสก็บ่ได้ ถ้าไปได้คือปกติคือแต่กี้ก็สิบ่เหงาปานใดดอก อยากไปเที่ยวไสก็ไป ช่วงที่มีโควิดเนี่ย โอ้ย เหงามากๆ เลย บ่ได้เห็นหม่องใหม่ๆ อะ มาคิดย้อนหลังเบิ่ง มาคิดพ้ออีก โอ้ย บัดผู้เพิ่นอยู่ลำบากกว่าเฮาก็แฮ่งมีเนาะว่ะ คนเฮานี่ก็คิดมากหลายเรื่องหลายราวเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งข่าวอยู่กรุงเทพฯ นะ โอ้ย คนตกงานตกการกันนะพี่น้องเอ้ย แต่รู้โตนคือหยัง อยากกลับบ้านก็บ่ได้กลับ บ้านน่ะอยู่มุกดาหารนี่ยังไคแน่ได้ เขาเจ้ายังเปิดไปไสมาไสสะดวกสบายอยู่ในจังหวัดนี่ ห่วงแต่เฒ่าพ่อแหละพี่น้อง ห่วงแต่พ่อใหญ่เนี่ย ลาวเฒ่าแล้ว โทรหาลาวบอกลาวให้ระมัดระวังแล้วผู้เฒ่า ผู้เฒ่าติดโควิดย้านพี่น้อง มันบ่คือวัยรุ่นติด ลาวก็มีโรคแทรกซ้อนคือกัน ลาวก็บ่ค่อยดีแล้วพ่อใหญ่ แต่เพชรลาวก็ห่วงพ่อลาว บ่มีหยังให้ห่วง ยังห่วงแต่พ่อหั่นล่ะ ผู้ใดก็ต้องเอาตัวรอดไปก่อน <laughs> โควิดเนาะพี่น้อง ลำบากแท้ๆ ไผก็อยู่แต่ครอบครัวผู้ใดเด้อ เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย โควิด บ่ได้ไปเล่นหากันกระดอกกระเดี้ยคือเก่าแล้วได คนในบ้านมันก็เล่นแต่กับพี่วันเนี่ย ครับ เบิ่งกินข้าวจนสิเบิดกล่องอะ มันยังบ่ทันละไข่เลยพี่น้องค่ะ อันนี้ค่ะ ไข่เป็นบางโต พู้นละเดือน 10 เดือน 11 พู้นละมันจังสิไข่ แบบมันไข่นะเอามาทอดกินนะ โอ้ย แซ่บเลยแท้ ลูกคือเงียบแท้พ่อ อีหล่านอนน่ะติ
บ่ เราอิ่มแล้วบ่
ฮะ
แม่อิ่มบ่คือ ว้า แซ่บบ่
เจ้าบ่กินนำข่อยบ่
ข้อยก็กินผัดไทยกับลูกอันเด้ เจ้าซื้อมาไว้
อิ่มละ
อิ่มมาแล้ว มื้อนี้ก็ยังว่าเป็นเด็กเส้นเบิดมื้อเฮา <laughs> โควิดมาเป็นเด็กเส้นเลยพี่น้อง มื้อเช้าก็กินมาม่า มาตกผัดไทย มันก็เส้นคือเก่าแหม เจ้าก็ข้าวปุ้น กันว่าตำซั่ว <laughs> แต่จะมีจิหล่อเข้ามาเพิ่ม พี่น้องก็เข้าใจเด้อ ช่วงนี้นะแม่เนาะ
บ่แม่นว่าเข้าใจหรอก คือเฮาอยากแบบนี้
เฮาอยากแบบนี้นำเลยพี่น้อง
ซื้อของแพงมากอะ ก็คือเก่าเถอะ กินแบบนี้ก็แซ่บ มื้ออื่นก็อาหารบ้านๆ มื้ออื่น
ของแพงก็แซ่บคือกันนะ แต่ว่าก็เซฟๆ ตัวเองนะพี่น้องช่วงนี้
แม่น เซฟย้อนเฮ็ดเฮือนเบิดนี่ล่ะ แต่กี้บ่เฮ็ดเฮือนก็บ่เซฟตอนนี้ดอก
ก็เว้าตรงๆ รถหมดย้อนเฮียนหมดแล้ว <laughs> เริ่มต้นใหม่บ่มีวันสายพี่น้อง ตราบใดเฮายังสู้ต่อไปจนกว่าจะขึ้นลงเลย เอา สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะแม่เนาะ
แม่น
ไปก่อนใหม่คลิป
แต่ก็มีความสุขพี่น้อง
มันเป็นปัจจัย
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
มีรถต้องมีบ้าน